นี้ก็ได้มีเวลาว่างหลังเลิกงานเลยได้มาตกปลาที่บ่อของตัวเอง มาชมคลิปด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับกันแล้ว ครับเจ้าตัวเล็กนะครับคลิปต่อไปน่าจะได้ชมนะครับ พ่อกับลูกปะทะกันนะครับ เร็ว ตกปลาให้ นานาเขาดูหน่อยเร็ว ร้านนะ บ้านมิตร เอาเลยครับ ตกเลย ใช้เวลาว่างยามเย็นกับครอบครัวนะครับ มีเงินเป็นล้าน ก็ไม่สามารถซื้อ บรรยากาศความสุขแบบนี้ไม่ได้นะครับ คุณต้องหาทำเอง หาเอง จบเลย ตอนนี้ก็เย็นๆแล้วนะครับ ที่บ้านก็ เริ่มทำกับข้าว ทำอาหารตอนเย็นนะครับ บ้านเรามีผักสวนครัวนะครับ ผักกินเองนะครับ ช่วงนี้ประหยัดได้ก็ประหยัด โควิดก็มาเรื่อยๆแล้วนะครับ นานาก็ รักษาเนื้อรักษาตัวรักษาสุขภาพครับ ป้องกันไว้ อยู่ห่างกันหมั่นล้างมือนะครับ สวมแมส เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ จะจัดแมตช์แมตช์ พ่อสอนลูกตกปลา จะไปบ่อไหนหรือจะไปที่ไหน โปรดติดตามชมคลิปต่อไป เดี๋ยวจะพาเจ้าตัวเล็กไปลงสนามจริงนะครับ มาแล้วนางสาวประจำบ้าน ลี ลี วันนี้เร็ว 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 นั่งลง สวัสดีค่ะ ข้าก่อน ข้าก่อน นั่งลง <laughs> ไปแล้ว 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 ดีใจ ไปแล้ว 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 จรวดทางเรียบนะครับ ตั้งแต่เด็กๆนะครับ โตมา จะได้เป็น professional หาปลาให้กิน ได้กินแค่หนึ่งวันนะครับ แต่ขอให้ หาปลา มีวิชาไปตลอดไป สอนเด็กๆตกปลานะครับ ก็ เป็นการฝึกสมาธิ อย่างหนึ่งนะครับ ในการจ้องดูทุ่นเบ็ด ผมคิดว่าน่าจะดีกว่าการ เล่นเกมนะครับ จ้องคอมพิวเตอร์นานๆ เสียสายตา แล้วก็ปวดตา วางโทรศัพท์วางคอมพิวเตอร์ แล้วมาตกปลา ดูทุ่นฝึกสมาธิอีกอย่างหนึ่งนะครับ เรามาดูผลงานนะครับ <laughs> นี่นะครับ ปลาหมอชุมพร ที่บ่อเราก็เลี้ยง ประมาณสองเดือน สองเดือนนิดๆ ก็ โอเคนะครับไซส์ ก็เป็นปลาที่โตเร็วนะครับ ทนต่อสภาพอากาศ แล้วราคาก็ตลาดทางตลาดก็สูง โอเคใช้ได้ เออ <laughs> กดไลค์อย่างเดียวนะน้องเฟิร์ส บ่อของเราก็ เป็นบ่อเล็กๆนะครับ เลี้ยงไว้ พอทำกับข้าว ตอนนี้น้ำก็จะเริ่มลงลงไปละ เริ่มลดละ ก็ถึงแก่เวลาสมควรแล้วนะครับ ก็เริ่มจะมืดแล้วยุงก็เยอะ ผลงานก็ตามที่เห็นนะครับ ใช้เวลาว่างกับครอบครัวบ้าง หลังเลิกงานนะครับ เหมือนชาร์จแบตไปในตัวนะครับ เพื่อจะสู้กับงานวันพรุ่งนี้ต่อไป คลิปหน้า เราจะไปตกปลาที่ไหน เตรียมตัวชมกันนะครับ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวสักวันเดี๋ยวจะเอาน้องเฟิร์สไปตกปลาลงสนามจริง เพื่อนๆ เอฟ ซี น้องเฟิร์ส ช่วยส่งกำลังใจให้น้องเฟิร์สด้วยนะครับ <laughs> เด็กใหม่ปั้นเด็กใหม่ในวงการ
อืม
เอาเป็นว่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าติดตามชมกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม ให้ ช่อง ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อน
สวัสดีครับ
ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย